พี่แตงโม
พี่แตงโมเป็นคนที่จองบ้านอี
เร็วมาก
พี หนึ่ง อี พี หนึ่งของเราใช่ไหม
อี พี หนึ่งยังไม่ออกเลย อี พี หนึ่งก็คือแตงโมเห็นเห็นบ้านจากคนไหน
พอดีว่าแอนอยู่ในกลุ่มของเอ่อบ้านเขตนั้นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ซึมไป อยู่ในเพจเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
พอเห็นปุ๊บ
เห็นปุ๊บวันนั้นวันนั้น เอ่อดูนะที่มีคุณเพชรรับเรา
อ๋อ รับเลยรับเลย
รับเร็วรับเร็วแบบว่ารับเร็วแล้วก็แบบ อ่าคุณแตงโมว่างไหมมีตอนนี้ปัจจุบันไปได้เลยโดดงานออกมาเลยค่ะ
แล้วก็มาดูที่แรกเลย
ค่ะเห็นค่ะภาพบอกเห็นจากรูปในเพจ เป็นความรู้สึกอันของตรงเลยว่า ตรงปกทุกจุด
อ๋อขอบคุณมาก
ตรงปกทุกจุดจริงๆค่ะเพราะว่าไปไปดูที่อีกสองที่
อืม
ก็แถวโซนนวมินทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอ่อก็ยังยังยัง ก็ยังยัง มันก็ยังมีบางจุดที่เราเห็นว่าโอ้สวยอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยเห็นแล้วมันรู้สึกว่าตรงปก
ไม่ต้องทำอะไรเลยมีแต่คนบอกว่าพอเปิดคลิปวิดีโอให้แบบคนรู้จักดูอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่า ไม่ต้องทำอะไรแล้วเรียบร้อยทุกอย่าง
จองได้เลย แล้วก็จองวันนั้นเลย
ขอเชิญหมายเลข
เออวันนั้นเลยค่ะรีบเลยค่ะจึ๊ดๆๆเลยค่ะกลัวหลุด
ศูนย์ วันนี้มาโอนแล้ว
สอง
ก็ขอบคุณคุณแตงโมมากเลยนะคะ
ศูนย์ ที่ช่อง
ค่ะ
เจ็ด